นี่คือทุเรียนลูกแรกของผมในปีนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาซื้อทุเรียนแถวห้วยขวางครับ ตอนนี้ราคาทุเรียนหมอนทองอยู่ที่ 250 บาทนะครับ มาจากจังหวัดระยอง ลูกที่ผมเลือกนี้ประมาณ 3 โลนิดๆครับ ลูกไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป กำลังพอดีอิ่ม ลูกที่ผมเลือกจะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน แล้วเพื่อนๆชอบเนื้อทุเรียนแบบไหนครับ ได้ทุเรียนมาแล้วครับ ว้าว เหลืองน่าทานมากเลย เรามาลองชิมดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติจะออกหวานๆมันๆ นี่แหละเนื้อที่ผมชอบ คงต้องมีลูกที่ 2 3 4 ตามมาแน่นอนครับเพื่อนๆ เนื้อเยอะเม็ดเล็กมากครับผม